Now find the strength somehow to spread your wings and fly. And who could ask for
อีว่ามารีน อุปกรณ์กันน้ำ กล้องถ่ายภาพ
precious time?
จันทรมาศ รีสอร์ทแอนด์สปา เกาะพะงัน
Roller coaster.
ช่วงที่แล้วเราไปทำกิจกรรมที่มันผาดโผนกันมาแล้วใช่ไหมคะ ช่วงนี้เอมี่ก็ยังคงยึดติดอยู่กับกิจกรรมที่มันผาดโผนแต่ว่าอยากได้กิจกรรมที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะสดชื่นโหดมันฮานะคะ เอมี่ก็เลยเลือกนี่ค่ะที่นี่ค่ะที่ศักดิ์สุภารีสอร์ทนะคะเขามีกิจกรรมล่องแก่ง และสถานที่ที่เราจะไปล่องแก่งกันในวันนี้นะคะ มันก็ตั้งอยู่ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ อยากรู้ไหมคะว่ามันจะเปียกสดชื่นซาบซ่าขนาดไหน ร้อนค่ะไปดีกว่า
One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you.
ที่เอมี่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจุดบริการลูกค้าของทางศักดิ์สุภารีสอร์ทนะคะ แล้วก็ยืนอยู่กับพี่เชาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่เชาทำหน้าที่อะไรคะ
เป็นผู้พายเรือครับ
ผู้พายเรือเป็นบอดี้การ์ดด้วยหรือเปล่าคะ
คนพายเรือครับ เป็นด้วยครับ <laughs> ดูแลทุกอย่างครับ
โอ้โหนี่ ดูแลทุกอย่างนะคะไปรับไปส่งถึงบ้านหรือเปล่า
ครับผม
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
<laughs>
ที่นี่มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคะ
อ๋อถ้าเราขึ้นมาที่เขายอเก้าคือตรงนี้เขาเรียกเขายอเก้านะครับ
ค่ะ
ก็จะขึ้นไปล่องแก่งที่แก่งหินเพลิงอย่างเดียวครับ
โอ้โหแล้วระยะทางล่ะคะมันใช้เวลานานเท่าไหร่
ระยะทางเราต้องเดินเท้าไปเข้าไปประมาณ2.5 กิโลครับ 2.5 ครับผม
2 กิโลครึ่ง คือไม่สามารถเอารถยนต์เข้าไปได้ก็คือต้องมาจอดรถไว้ตรงนี้ที่จุดบริการลูกค้าใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ คือเราท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับ
เข้าไปก็จะได้ไม่ต้องไปทำลายสิ่งแวดล้อม
ใช่ ใช่ถูกต้องครับผมใช่
ใช่ไหมเดินนี่ก็ได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีด้วย
ครับผม
ระยะเวลาในการล่องแก่งรอบหนึ่งนี่นานขนาดไหนคะ
ทั้งเดินทั้งล่องนี่ตกประมาณชั่วโมง นิดๆครับประมาณชั่วโมง้ 20 นาที
โอ ตอนนี้น้ำกำลังโอเคหรือเปล่าคะ
นะครับ กำลังโอเคเลยครับน้ำกำลังดีเลย
ช่วงระยะเวลาเปิดปิด บริการล่ะคะ
ก็เราจะเริ่มตั้งแต่2 โมงเช้าครับถึง5 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ 2 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะคะ
ครับผม
เอมี่พร้อมมากแล้วค่ะก่อนที่เราจะไปเล่นเราต้องมีการใส่อะไรบ้างคะ
อ๋อ อันดับแรกก็ต้อง
จะมีชูชีพค่ะ
safety คือชูชีพ
ถ้ามีห่วงยางอยู่แล้วล่ะคะอยู่ที่ท้อง
หมวกกันน็อก
<laughs> อันนั้นไม่ได้ใช่ไหมช่วยไม่ได้ 100%โอเคค่ะ
<laughs> ครับผมครับผมครับผม
มีชูชีพมีหมวกค่ะ
หมวกแล้วก็ไม้พายนะครับไม้พาย
อ๋อเอมี่อยากรู้ว่า เรื่องความปลอดภัยเนี่ยมีข้อห้ามไหมว่าห้ามทำอะไรบ้างในการล่องแก่งเนี่ย
อ๋อ ในการล่องแก่งเหรอครับ
ค่ะ
สำหรับที่นี่ ก็ห้ามพวกคนที่เมาพวกอะไรนะเขาจะห้ามขึ้นเลยครับ
ต้องมีสตินะคะสตินะคะอ๋อค่ะ
ครับผมต้องมีสติครับ
One way or another, I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one way or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way Or another, I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day.
ถึงแล้วนะคะ ต้องสูบลงเรือก่อนค่ะ น้ำที่เราจะล่องแก่งวันนี้นะคะ เขาบอกว่าแรงใช้ได้เลย
How can you see into my eyes like open doors, leading you down into
กำลังจะล่องแก่งกันนะคะ นี่คือทีมงานแล้วดูคลื่น
become so numb? My soul,
ไปกันแล้วนะคะ
spirit wake me up inside, wake me up inside. Call my name and save me from the dark.
ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะพลาดเมื่อกี้เด็กไม่ทัน คือเสียใจมากเลยพี่เขาต้องดึงขึ้นมา ตอนนี้เราเหลืออีกกี่แก่งคะ อีก3แก่งค่ะ จะมีแก่งใหญ่ๆรอเราอีกอยู่ ที่นี่นะคะ มัน ธรรมชาติจริงๆ มันท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางขุนเขา หาไม่ได้ในกรุงเทพนะคะ มาที่ปราจีนบุรี ไม่ไกลจากกรุงเทพ
It's gonna do. Times are looking grim these days, holding on to everything. It's hard to draw the line.
ตอนนี้นะคะกำลังจะลงไปแช่ในจากุซซี่
Shut the fuck up, get up! Shut the fuck up, get up! I can't wait to rip my eyes out and look at you. Peace through pain is precious, especially when it's done by you. Itching is the pulse inside, creeping up to come alive. It's just doing what it's gonna do.
เหลืออีกหนึ่งแก่งใช่ไหมคะ
ครับผมแก่งบางไทร
โอเค
Times are looking grim these days, holding on to everything.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่ไปทำในวันนี้นะคะโอ้โหมีทั้งผจญภัยบนฟ้านะคะ แล้วก็มีผจญภัยในน้ำนะคะโหวันนี้นะคะ เราล่องแก่งผ่านแก่งที่แบบมันสนุกสนุกเนี่ย6แก่งด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสก็แวะมาที่ศักดิ์สุภารีสอร์ทนะคะ แวะมาล่องแก่งกันนะคะเขาไม่ได้มีแค่ล่องแก่งนะคะยังมี activity อย่างอื่นอีกด้วย มากันอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ มานอนแช่น้ำแบบเอมี่เมื่อกี้โห สุดยอด
มาปราจีนก็คือต้องกินหน่อไม้ไผ่ตรงหน้าฝน
ค่ะ โอ้ อู้ แซ่บจริง
Starting here and now, find the strength somehow to spread your wings and fly. And who could